ขานุการผู้อำนวยการขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สอง นางมัชฌิมารัตนศรีมหาโพธิ์ผู้อำนวยการสำนักผู้อำนวยการ สาม นายประเสริฐขุนเภาผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักกฎหมาย สี่ นางสาวณัฐพรสืบไทยผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักการเจ้าหน้าที่ ห้า นางสาวสมศรีเชื้อดีหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมและวิเคราะห์การเดินรถสำนักบริหารการเดินรถ หก นายวชิระสวนมะไฟหัวหน้ากลุ่มงานปฏิบัติการเดินรถเขตการเดินรถที่เจ็ด เจ็ด นางสาวกัญจนัทวราคำหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทั่วไปเขตการเดินรถที่แปด แปด นางวิภาดาเพียรจักรผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการรถเอกชนร่วมบริการหนึ่ง และคนสุดท้ายของผู้บริหารขสมกดีเด่นนะคะ เก้า นางสาวเกตแก้วพันช่างผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการรถเอกชนร่วมบริการสอง ต่อไปนะคะเป็นประเภทที่หนึ่งพนักงานดีเด่นทำคุณประโยชน์แก่สังคมนะคะลำดับที่หนึ่งนะคะนายเรืองยศแก้วหานาง สอง นางสาวประภัสราดิษฐ์คงสา สาม นางสาวกาญจนาสืบศรี สี่ นางสาวอมรรัตน์นาคประเสริฐ ห้า นางอภัสราพัสสานนท์ หก นายหนูกันพิมพ์สัง เจ็ด นางสาวสุกัญญาบุญเลิศ แปด นายสำริดสุข